โดนแน่ โดนแน่เทกะเห็นไหมเห็นอาวุธนี้ไหมเห็นอาวุธนี้ไหมเห็นอาวุธนี้ไหมอาวุธมันขยับได้กึกกักกึกกักอะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย คุณเห็นไหม อาวุธละอาวุธข้างหลังเนี่ย อุ้ยแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแต่ก็จะเจ็บเจ็บเจ็บมีเจ็บมีเจ็บ เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ อุ้ยเจ็บคู่เจ็บคู่เจ็บเหมือนกัน แล้วได้ซีซีครับ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เอาก็ตีแรงเหมือนกันนี่เห็นไหม เออของเข้ากันเปล่า เอาว่ะชิงที่หนึ่งว่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคนครับ ได้ซีซีครับ จะเป็นชายโนหนึ่งได้หรือเปล่าครับเทกาชินครับ มีอยู่สองอย่างครับไม่โนหนึ่งก็โนสองครับ โอ้แล้วได้ซีซีครับโอ้แล้วปาดไปครับ ค่อนข้างแรงนะ เทกาชินก็ถึกเหมือนกันครับ เลือดยังคงเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดกันไปนิดๆหน่อยๆครับ เรามาดูทริคสุดท้ายของเขาครับ โอ้ได้ทำได้ดีครับเลือดลดไป หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสาม ครับ แล้วชิป F ได้ครับ เทกะหยุมหัวมัน มาดูกันครับว่ายัมมี่กับเทกะใครจะหยุมหัวใครครับ แล้วเลือดลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับใน stage ที่สามครับ stage นี้ต้องระวังครับ เพราะว่าทางฝั่งยัมมี่เองเขาก็มีทีเด็ดของเขานะ โอ้เราได้ซีซีนะ โอ้ยแล้วเจ็บครับ รอบนี้ยัมมี่เองก็เจ็บเหมือนกันครับ เอานะแล้วได้ทีเด็ดคืนครับ บัฟคืนกันบ้างแล้ว เตกะชินบัฟใส่ครับเราเลือดลดครับ แล้วเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางฝั่งยัมมี่ครับ สิบสองครับแล้วปา ซี ซี ใส่ครับ สี่สิบแปดครับโอ้แล้วได้พูดดำร้อยด้วยครับ โอ้แล้วเตกะชนะไปครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง หนึ่งศูนย์ว่ะทุกคน เทกะหนึ่ง ยามี่ศูนย์ เฮ้ยเหมือนยัมมี่กดแทแบกป่ะ ใช่ไหมใช่แทแบกป่ะไม่แน่ใจอ่ะเมื่อกี้เนี้ย หรือว่าเป็นบัฟธรรมดาทั่วไป เอากดชิป X ใช่ไหมโอเค หนูว่ายัมมี่มีแทแบกเพราะยังไม่เคยเห็นใช้มาเลยทุกรอบ เอานะทางฝั่งยัมมี่เองยังไม่สู้ในช่วงนี้ครับ อ๋อ summon debuff จะไปสู้ในช่วงท้ายครับ กลางโดมครับยัมมี่ครับ spacebar ขึ้นมาครับเรียก เอ พี นะมันตึงกันเลยตอนนี้ครับ ศึกชิงที่หนึ่งของจู้ครับทุกคน แล้วได้ ซี ซี มาก่อนครับเตกาชินครับ ตีไม่เข้าครับแล้วได้ ซี ซี เช่นเดียวกันครับเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละครับ ตอนนี้พูดดำรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ครับ โอ้เราได้ ซี ซี มาสวยครับเทกะครับ แล้วได้ ซี ซี เช่นเดียวกันครับ ยัมมี่ครับ โอ้แล้วได้ ซี ซี อีกนะสวยครับ ยังไม่เรียกผู้ดำออกมาครับ เป่ากันทั้งคู่ครับ เอาว่ะสูสีว่ะคู่นี้ว่ะ โอ้ได้ ซี ซี นะ โอ้ยัมมี่แย่ครับตอนนี้ครับแล้วเรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ครับ เอาแล้วครับสองศูนย์ครับ ยัมมี่สู้ๆ เทกะชินครับ สมแล้วเทกะเล่นชายเกือบสิบปี เกมเปิดมาแค่หกปีเทกะเล่นไปแล้วสิบปี ยัมมี่โดนหวดอยู่ครับตอนนี้ครับ โอ้ได้ ซี ซี มาครับยัมมี่ครับ ยังตีไม่เข้าครับ แล้วสวน ซี ซี กันครับ เตะที่สองครับ สวยครับ ติด ซี ซี ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ฝั่งยามี่เองก็เป่าบัฟเหมือนกันครับ รถสเปซบาร์ครับ จังหวะปาเฟอร์รังติด ซี ซี ด้วยครับ โอ้ได้ ซี ซี แล้วครับ โหทั้งคู่แลก ซี ซี กันสนุกสนานเลยครับ เออโค้ดได้พวกหินตีบวกไอ้พวกของตีบวกพวกอะไรพวกนี้ครับ ต้องลองกรอกดูเลยครับ ลองกรอกได้เลยนะมีสามโค้ดนะ แล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ เตกะครับถูก ซี ซี ไปก่อนครับ บัฟคู่ครับ ลองมา reset กันใหม่ครับ พี่ครับโดนสารไปตัด ได้ครับได้ครับไปได้ครับ ห้าสิบห้าสิบเท่ากันครับ แล้วแกล้งตายครับยัมมี่ครับ แล้วคราวนี้ห้าสิบห้าสิบเท่ากันครับได้ซีซีก่อนครับ ทางฝั่งยัมมี่ครับแต่เป่า ผู้ดำมาไม่โดนครับ เราเตกาชินครับ โอ้โหไม่โดนเหมือนกันครับยัมมี่ไม่โดนครับสามสิบเก้าต่อห้าสิบครับแล้วแกล้งตายครับเทกาชินครับ แล้วเสมอครับรอบนี้ครับ โอ้โห พ่อคุณ มันตึงกันเหลือเกินสองคนนี้ รอบนี้เสมอครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแข่งไปสามครับเป็นมีการแข่งเจ็ดรอบนะ เจ็ดรอบครับทุกคน เป็น best of seven ครับ ดัมมี่หนีมาเป่าครับแล้วได้ ซี ซี ครับแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยทำ ซี ซี กันไปทำ damage กันไปก็ฆ่ากันไม่ตายครับ ไม่ค่อยได้เห็นฆ่ากันตายสักเท่าไหร่ครับ รอบนี้รอบชิงแล้วครับทีมี่ครับรอบชิงแล้ว ชิงรอบชิงที่สามกับที่สี่ชนะ ถ่ายทอดสดชนะกันไปแล้วครับ ของไม่น่าต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าอยู่ที่จังหวะการทำ damage มากกว่าครับคู่นี้ ได้ซีซีครับ โอ้แรงครับ ฝั่งเทกะถอยออกมาก่อนครับ แล้วได้ซีซีสวนกันครับได้ซีซีไปครับ วันไหนตายใกล้ไม่ตายครับ คุณแทนนี่ครับตีกันไม่ค่อยตายหรอก ส่วนใหญ่จะนับ เลือดสุดท้าย โอ้ได้ซีซีครับสวยครับ ยัมมี่ครับ เอกะเลือดลดรัวๆเลยครับตอนนี้ครับ สี่สิบห้าครับ แล้วเป่าบัฟสวนกันครับ โอ้แต่ชิลเลอร์ลดเยอะกว่านะตอนนี้ครับสามสิบสาม สามสิบ สามสิบสองครับ ฮิวขึ้นมาครับก็ไม่เต็มครับ แล้วพูดดำสวนครับโอ้โหทางฝั่งยัมมี่ต้องวีหนีครับเลือดน้อยแล้ววีไปนอกข้างนอกครับ โอ้แล้วเป็นยัมมี่ครับ ที่พลาดท่าเสียทีครับสามต่อศูนย์ครับ เสมอหนึ่งด้วยนะ เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเทกะว่ะ ออฟประดับส่วนสร้อยออฟประดับส่วนสร้อยเราถอดทิ้งได้เลยครับเวลาเราไปถอดทิ้งเนี่ยเราไปถอดที่ เอ่อที่เมืองกรีซนะ หมู่บ้านกรีซครับ จะมี ต้นไม้คามาซิเวียให้ถอดอยู่ครับ ยังครับยังไม่จบยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร อย่ามีขี้โม้เกินไปครับ เราได้ ซี ซี ครับ รอบนี้แข่งเป็นรอบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบที่ห้าครับ เสมอหนึ่ง แล้วก็ชนะสาม สี่ แล้วก็ถ้ารอบนี้ เทกะแพ้ก็จะเป็นรอบที่ห้า หก เจ็ดเหลืออีกสองรอบครับ เสมอได้อยู่ครับ ยัมมี่สามารถเสมอได้อยู่นะ เพราะยังเหลืออีก อีกสามรอบครับ ถ้ารวมรอบนี้ก็จะเหลืออีกสองรอบ ถ้าชนะได้อีกสองรอบชนะอีกเสมอได้ครับ จะได้เห็นเสมอหรือเปล่าครับ สี่สิบเก้า วินาทีสุดท้ายครับ เทกะโดนปาดเข้าไปครับ สี่สิบสาม ครับ เรียกบัฟขึ้นมาครับ เอามาตัดสินกันครับ สามสิบ วินาทีสุดท้ายแล้วโดนเป่าพูดดำไปครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จังหวะนี้สวยจริงครับ โอ้เราต้องวีหนีครับ ยี่สิบสี่ วิสุดท้ายครับ เอาแล้ว แล้วเขามาครับ ยัมมี่เขามาไง เขาเอาตายเลยนะ โอ้แล้วพูดดำได้ครับ สวยครับ ต้องวีเช่นเดียวกันครับ แต่คิดว่าน่าจะชนะเลือด เอาแล้วเอชนะครับ ได้ฮิวเลือดเต็มครับ โอ้โห อันดับหนึ่งครับ ทุกคน อันดับที่หนึ่งครับ เทกะชินครับ ได้เป็นชายโนหนึ่งแล้วครับทุกคนครับ โอ้ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับ